ผมโจธันเดอร์ขอแนะนำ Over Top Up ผู้ให้บริการเติมเกมราคาถูก ID โตช้า stamina ไม่พอใช้ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาสิครับ ร้านนี้ไว้ใจได้มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ใช้งานยาวนานกว่า 5 ปี มี website เป็นของตัวเอง สามารถเติมเงินผ่าน website ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมกับ Over Top Up ถูกกว่าซื้อเองในเกม เก็บเงินส่วนต่างไว้กินข้าวหรือเติมจนกว่ามันจะเทพ เห็นใครโพสต์อวดหน้าเฟซอย่าไปยอมมันนะครับ คิดจะใช้เงินแก้ปัญหาโปรด search หา Over Top Up สวัสดีครับ ผมโจโจธันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำเวลาที่พวกคุณเล่นเกมออนไลน์เนี่ย พวกคุณเคยเบื่อไอ้พวก toxic กันบ้างไหมครับ เพราะว่าบางครั้งที่เราเล่นเกมใดเกมหนึ่งเนี่ย เราก็เล่นเพราะชอบระบบเกมเนาะแต่เผอิญไอ้คนที่มันเล่นอยู่ในเกมเนี่ยมันดันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เล่นแพ้โดนอีกฝ่ายด่าก็ว่าเหนื่อยแล้ว เจอคนในทีมหาว่ากากเนี่ยเบื่อกว่าอีกครับ ซึ่งส่วนใหญ่ไอ้พวกที่มันด่าในทีมเดียวกันเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีไปกว่าเราหรอกครับ ส่วนใหญ่ก็ด่าว่าอะไรอะเล่นเกมกากไปหัดเล่นกับบอทไหมมึงอะหรือถ้าเกมไหนไม่มีบอทนะครับก็จะชอบไล่ไปเล่นเกมอื่นนะครับ โดยไอ้ concept ของการไล่ไปเล่นเกมอื่นเนี่ยมันจะหมายความว่าไอ้เกมที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ยมันยากเกินไป เฮ้ยถ้าฝีมือกากแค่นี้ไปเล่นเกมที่มันง่ายกว่านี้ไหม ซึ่งในยุคนี้ก็จะมีอะไรอะสมมติเราเล่นเกม LOL อยู่ใช่ไหมเป็นแนว MOBA เวลาด่าก็จะบอกว่าเอ้ยมึงกากอย่างเงี้ยไปเล่น ROV ดีกว่าไหม หรือบางครั้งก็ด่าข้ามแนวนะครับ สมมติเล่น Valo เงี้ยพลาดนิดพลาดหน่อยนะครับด่าให้กลับไปเล่น Roblox ซึ่งพอมาแกะ concept มันจริงๆเนี่ย ซึ่งไอเกมส่วนใหญ่ที่เราจะโดนไล่ให้ไปเล่นนะ มันคือเกมที่ง่ายในสายตาเกมเมอร์ อย่าง Roblox เนี้ยเด็กเล่นเยอะใช่ไหมเราก็โดนไล่ไปเล่น Roblox เพราะมันเด็ก หรือว่าอย่าง MOBA เนี้ยก็ไล่ไปเล่น ROV เพราะมัน casual กว่า คือถ้าเล่น LOL เดี๋ยวคงไม่ไล่ไปเล่น .A2 หรือบางทีก็ยกเกมที่มัน casual casual นะครับมาด่ากันเล่น Apex ไม่ดีนะล้มบ่อยก็โดนด่าให้ไปเล่นเกมเลี้ยงเพชรมันเกี่ยวกันไหมเนี่ยแต่โอเคละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าเวลาเราโดนด่าให้ไปเล่นเกมอื่นเนี่ยเขาจะหมายถึงว่าให้เราไปเล่นเกมที่มันง่ายขึ้น แต่พวกคุณรู้ไหมครับว่าในยุคสมัยหนึ่งเนี่ยช่วงที่เกมออนไลน์มันเข้าไทยมาใหม่ๆเนาะพวกกลางยุค 2000 อะไรเงี้ยสมัยนั้นอะไรดังอะ Ragnarok Online GunBound Fortress Get Am Pangya Tales Runner Free Fire For Fun SF สมัยนั้นยังไม่มี Point Blank เลย .A1 ยังเล่นใน BNet อยู่เลยอะคุณ สมัยนั้นนะครับมันจะมีการไล่ไปเล่นเกมเกมหนึ่งครับมันคือเกมมาริโอครับคือก็เข้าใจนะเพราะว่ามาริโอเนี่ยมันเป็นเกมสามัญประจำบ้านของบ้านใครหลายๆคนเนาะนึก feel พ่อแม่พี่น้องคนต่างจังหวัดนะเวลาเขาเข้าห้างก็มีเครื่องเกมวางขายอ่ะแล้วก็ซื้อไปฝากลูกฝากหลานอ่ะไอ้พวกเครื่องเกมแฟมิคอมแบบนั้นน่ะมันก็มักจะแถมเกมมาริโอมาติดเครื่องอ่ะนะแล้วคือยุคนั้นน่ะกราฟิกคอมมันไปไกลแล้วแล้วเครื่องเกมมันมีเพย์2แล้ว กลายเป็นว่ามาริโอกูนะครับกลายมาเป็นภาพลักษณ์ของเกมเด็กเฉยเลย นั่นแหละครับพอความเข้าใจของสังคมมันกลายเป็นแบบนั้น มันก็เลยเอามาริโอมาด่ากันครับเล่น .A1 เนี่ยเผลอเข้าไปตายนิดหน่อยเนี่ยโอ้ยโดนด่าแล้วครับเล่นกลางงี้ไปเล่นมาริโอมึงอะมึง ที่มึงด่ากูเนี่ยมึงเคยเล่นมาริโอแล้วเหรอมึงรู้ไหมว่ามาริโอมันไม่ได้ง่ายนะเว้ยอ่ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะแล้วไม่รู้จักไม่เคยเล่นมาริโอนะหรืออาจจะเคยเล่นแต่ลองคิดตามผมดูว่ามันเหมาะที่จะเป็นคำด่าในยุคนั้นไหมคือเรื่องมันก็ผ่านมาเป็น10 ปีแล้วแหละแต่ว่าผมคาใจอะผมก็เลยอยากเอามาทำคลิปโดยเกมมาริโอที่เขาพูดถึงกันนะครับมันก็น่าจะหมายถึงภาค Super Mario Bros. ที่มาจากในปี 1985 เพราะว่าไอ้ภาคนี้มัน mass สุดแล้วในไทยอะซึ่งก็จะเป็นภาพกราฟิกแบบ 8 บิตนะครับก็อยู่ใน gen ของเครื่อง Nintendo Famicom ตัวเกมนะครับก็จะเป็นกราฟิกแบบ Pixel Art ควบคุมตัวละครเดินจากซ้ายไปขวาของหน้าจอเราจะสามารถวิ่งได้กระโดดได้หมอบได้เป้าหมายของเกมนะครับก็คือเดินไปให้ถึงเส้นชัยระหว่างทางก็จะมี monster นะครับเป็นอุปสรรคให้คุณหลบบางด่านก็จะมีภูมิประเทศที่มันแบบเดินลำบากหน่อยอ่ะมีตกตายบางครั้งก็มี item ให้เราเก็บนะครับมีดาวบ้างมีเห็ดบ้างถ้าเกิดว่าเก็บเห็ดอันที่2เนี่ยมันจะกลายเป็นดอกไม้ไฟและเราจะสามารถใช้ดอกไม้ไฟเนี่ยโจมตีศัตรูได้อันเนี้ยคือ basic ของ Super Mario Bros. Casual Simple เข้าใจง่ายเข้าถึงทุกเพศทุกวัยแต่เกมที่ casual แบบเนี้ยคนที่เล่นจบได้อะมีเพียงแค่หยิบมือคือผมจำได้เลยว่าถ้าผมจะจบอ่ะผมจะต้องโกงเอาจำนวนตัวให้มันตายได้เยอะๆหรือไม่ก็มุดท่อหรือไต่ต้นถั่วเนี่ยข้ามด่านไปด่านสุดท้ายเลยถึงจะจบให้ผมมีตัวละครแค่3ตัวเดินมาตั้งแต่ด่านแรกให้มันจบแล้วโอ้โหไม่ไหวครับจริงๆยากถึงแม้ว่าตอนนั้นจะยังเป็นเด็กอยู่ก็เถอะต่อให้ตอนนี้ผมกลับไปเล่นอีกผมก็ยังคิดว่ามาริโอเป็นเกมที่ยากอันแน่นอนถ้าเทียบกับเกมยุคนี้นะมาริโอไม่ใช่เกมที่ซับซ้อนครับแต่ภายใต้ข้อจำกัดของเกม gen นั้นน่ะกับอุปสรรคต่างๆที่เกมมันสร้างขึ้นให้เราอ่ะมันทำให้เกมเนี้ยจบยากก็คือถ้าคุณบอกว่าการเล่นมาริโอมันง่ายอ่ะแล้วคุณเล่นไม่เกิน 2-3 ด่านแรกอ่ะมันง่ายจริงแต่คุณลองเข้า world ที่3 world ที่4ขึ้นมาอ่ะคุณจะเริ่มตึงแล้วอ่ะมันมีประเด็นอะไรบ้างในเกมมาริโอที่ผมคิดว่ามันทำให้เกมนี้ยากมาลองดูกันเป็นข้อๆนะครับสหายอย่างแรกเลยนะครับมันถอยหลังกลับไม่ได้คือพวกคุณเคยเล่นเกมที่มันต้องกะจังหวะการวิ่งไหมไอ้พวกเกมที่มันมีต้องวิ่งแล้วก็โดดหลบหลุมอะเวลาที่เราวิ่งเพลินแล้วมันมีทีท่าว่ามันจะตกแล้วอะเป็นใครใครก็ต้องเบรกปะวะพอคุณเบรกเสร็จปุ๊บคุณทำไงคุณก็ต้องเดินถอยหลังกะจังหวะวิ่งแล้วก็โดดใหม่ถูกปะซึ่งไอ้เกมมาริโอเนี่ยมันทำไม่ได้สมมุติคุณวิ่งเพลินแล้วมาเบรกอยู่หน้าหลุมเงี้ยจะเดินถอยหลังกลับไปกะระยะไกลๆอ่ะไม่ได้เลยนะครับฉากมีแค่นี้แล้วอย่างที่2ที่ผมคิดว่ามันยากนะครับสำหรับเกมมาริโอก็คือการที่มันเดินชนอะไรก็ตายคือเกมแอคชั่นยุคนี้มันจะมี dodge หลบไงบางเกมก็อาจจะใจดีหน่อยอ่ะเดินชนมอนก็ไม่เป็นไรคือแบบว่าต้องรอให้มอนมันง้างโจมตีก่อนใช่ไหมล่ะมันถึงจะนับ damage แต่มาริโอไม่ใช่นะครับเดินชนไปปุ๊บตายอย่างเดียวชนศัตรูก็ไม่ได้ชนหนามก็ไม่ได้ชนอาวุธที่มันโยนมาก็ไม่ได้ยิ่งหลังๆมาเนี่ยโอ้มีทั้งลูกกระสุนปืนทั้งลูกไฟแล้วก็อย่างที่3นะครับที่มันทำให้มาริโอมันยากเนี่ยคือมันมีตกตายคือการตกตายเนี่ยมันคือสิ่งปราบเซียนของเกมเมอร์เซียนๆทั้งนั้นคุณเล่น Dark Souls เล่น Elden Ring โคตรเทพเลยสู้กับ monster ไม่เคยตายเดินไปสักพักหนึ่งสะดุดหินตกตายนี่ขนาดว่าการตกตายมันไม่ใช่อุปสรรคหลักของเกมนะผมเชื่อว่าการตกตายเนี่ยมันทำเกมเมอร์หัวร้อนมาหลายคนแล้วคุณแล้วมาริโออ่ะการตกตายอ่ะมันคืออุปสรรคหลักของเกมคุณไม่ต้องนับเลยครับว่ามันมีอยู่กี่หลุมในเกมเนี้ยทุกด่านอย่างที่4นะครับที่มันทำให้เกมนี้มันยากมันมีเวลานับถอยหลัง หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โหเกมมาริโอมันให้ตั้ง 300 วินาทีให้โคตรเยอะเลยไม่ยากหรอก มันก็ฟังดูเหมือนเยอะนะครับ แต่มันก็กดดันคุณได้เหมือนกัน แล้วบางด่านนะครับ มันจะมีไอ้พวกแท่นที่มันเลื่อนไปเลื่อนมากาจังหวะไม่ดีก็มีร่วงเหมือนกันนะครับ แต่คุณจะรอนานเกินไปก็ไม่ได้ เกมมันให้เล่นด่านละ 5 นาที พอเวลามันเหลือสักประมาณ100วิเนี่ย คุณจะเริ่มเร่งๆแล้วเริ่มตึงๆแล้วกดดัน คือเวลาเนี่ยมันพอครับ แต่ความกดดันมันทำให้เราพลาดมันเลยยาก แล้วก็อย่างที่5นะครับที่ผมคิดว่ามาริโอเนี่ยมันยาก ก็คือการวิ่งเนี่ยมันมีอาการหน่วง ตอนที่คุณออกตัววิ่งเนี่ยมันจะมีอัตราเร่ง หรือว่าตอนที่คุณวิ่งจนสุดแล้วเบรกเนี่ยมันจะมีอาการลื่น มันก็เป็นระบบ gravity ของเกมมาแหละ แต่ผมบอกเลยนะว่าไออาการหน่วงแบบนี้ทำตายมาหลายหนแล้ว อันนี้แค่วิ่งอยู่กับพื้นนะ ถ้าคุณกระโดดแล้วคุณจะหน่วงกลับนะยิ่งยาก สมมติวิ่งมาทางขวาใช่ไหมกดกระโดดเจ้ยกลับดีกว่า แล้วก็กดซ้ายกลางอากาศอะสมัยนั้นมันไม่ได้มี cancel animation นะครับสหาย กระโดดกลางอากาศทีดิเจ้ยดึงตัวกลับก็ไม่ทันนะครับ สุดท้ายตกตาย อย่างที่ 6 ที่ผมคิดว่าเกมมาริโอมันยากเนี่ยมันมีกับดักครับ คุณไม่ต้องมองเรื่องการวาง monster ดักข้างหน้านะ คุณนึกถึงไอ้พวกเหรียญที่มันมองไม่เห็นน่ะ แบบกระโดดปุ๊บแล้วติดเหรียญติ้งได้เหรียญเฉยเลยทั้งๆที่เมื่อกี้ไม่เห็นมีอะไร คุณลองนึกสภาพว่าคุณกำลังหนีตัวอะไรสักอย่างมาจะถึงทางตันนะครับและพยายามจะกระโดดหนี พอคุณกดกระโดดปุ๊บตึ้งเรียบร้อย โดดไม่ขึ้น โดน monster ตีตาย นี่คือเกมยุค 1985 นะครับ มันจะเล่นคุณทุกดอก ถ้าคุณคิดว่าอาการหน่วงจากการวิ่งหรือการกระโดดบนบกนั้นเป็นเรื่องยาก ผมขอนำเสนออย่างที่ 7 ครับ ที่ทำให้เกมนี้มันยาก ก็คือด่านน้ำแค่วิ่งก็ว่ายากแล้ว มีด่านดำน้ำด้วย อันนี้แหละครับ ชีวิตติดหน่วงของแท้ เดินก็ยากขยับก็ยาก ถ้าไม่กดกระโดดมันก็ตกลงไปข้างล่าง แถมศัตรูเนี่ยขยับมาหากูชิวเลยว่ายน้ำเร็วก็ไม่ได้ว่ายเร็วไปก็หน่วงอีก เดี๋ยวข้างหน้ามีอุปสรรคแล้วมันจะเบรกไม่ทัน ในขณะที่อุปสรรคระหว่างทางมันลำบากขนาดนี้นะครับ มันยังมีข้อที่ 8 ครับ เกมบ้านี่มันมีบอส คือทุกๆ เวลาที่เราผ่าน world เนี่ยนะ เราจะต้องเข้าไปสู้ในปราสาท ซึ่งธีมมันก็คือช่วยเจ้าหญิงไง แต่ละปราสาทนะครับก็จะมีไอตัวคล้ายๆกับไดโนเสาร์ก็อดซิลล่าหรืออะไรก็ตามแต่ไอ้พวกนี้มันคอยเฝ้าประตูทางเข้าอยู่นะครับ มันก็ล่อซื้อเราได้หมดเลยครับ เดินมาข้างหน้าอ้อมไปข้างหลังกระโดดบ้างพ่นไฟบ้างโยนขวานบ้าง ในสภาพที่เราแบบว่าโดนอะไรครั้งเดียวก็ตายอ่ะคุณ get ปะคือถ้าไม่ได้ฟาร์มดอกไม้ไฟมาตั้งแต่ด่านก่อนหน้านี้อันนี้สู้ยากแล้วก็อย่างที่ 9 นะครับที่ผมคิดว่าเกมเนี่ยมันโคตรยาก นั่นก็คือศัตรูมันสามารถพัฒนาตัวเองได้ครับ ด่านแรกเป็นเต่า ด่านต่อไปเป็นเต่าบินได้สักพักหนึ่งเป็นเต่ามีหนามไม่ให้เหยียบ แล้วสุดท้ายก็เป็นเต่ากันไฟโจมตีก็ไม่ได้ มึง buff โหดจังวะ นี่ยังไม่นับไอ้พวกก้อนเมฆหรือว่าไอ้พวกโยนค้อนนะ นั่นแหละครับจากทุกอย่างที่กล่าวมาเนี่ยผมถามคุณหน่อยเถอะ คุณคิดว่ามาริโอมันเป็นเกมที่ง่ายจริงๆเหรอ นั่งเล่น ROV อยู่บอกว่าโอ้ยกากขนาดนี้ไปเล่นมาริโอไปมึงโหเล่นวาโลฆ่าได้แค่ 2-3 ตัวไปเล่นมาริโอดีกว่ามึงอะมันได้ไหมอันนี้แบบผมขอแบบ open เลยนะ คือผมไม่ได้ปิดกั้นความคิดนะทุกคน คือมันเป็นความอัดอั้นใจของเด็กยุคหนึ่งที่มันโดนด่าว่าแบบไล่ไปเล่นมาริโออะไรอย่างเงี้ย โอเค ถ้าเกิดว่าพวกคุณเป็นเด็กยุคนี้แล้วไม่ได้ทันการด่าแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ พวกคุณก็สามารถแสดงคอมเมนต์ได้อย่างปกตินะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคน gen ผมนะครับ เล่นเกมออนไลน์ในยุค 2000 มาเนี่ย และน่าจะโดนอะไรแบบนี้ ลองคอมเมนต์คุยกันหน่อยครับ คือผมอยากรู้ว่าสมัยนั้นน่ะมันมีแค่ผมโดน หรือว่ามีหลายคนโดนแบบวงกว้าง คือสุดท้ายแล้วต่อให้มันจะมีแค่ผมโดนก็เหอะก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าผมเป็นชนกลุ่มน้อยที่โดน แล้วก็ถือว่าเอามาบอกเล่าประสบการณ์สู่กันฟังนะครับ และก่อนที่คุณจะคอมเมนต์คุยกันกับผมนะครับ ผมก็อยากจะขอรบกวนคุณอีกสักเล็กน้อยนะครับ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมอีกในอนาคตนะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้ครับ เกี่ยวกับประเด็นนี้ผมอยากรู้จริงๆ ว่าพวกคุณคิดยังไงนะครับ ผมจะตามอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนสำหรับวันนี้ so long and good night ครับ